สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้วันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกแปด ครับ วันนี้พูดคุยกันก่อนนอนสักเล็กน้อยนะครับ ไม่พูดยาวด้วย วันนี้สภาผู้แทนราษฎรได้มีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้คะแนนโหวตจากสสในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สามร้อยสิบเอ็ด เสียงนะครับ แล้วก็นายชัยเกษมนิติสิริได้คะแนนโหวตจากสสในสภา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง ก็เป็นอันว่าผลการโหวตนายกคนใหม่ ได้นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็น นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็รอรับการโปรดเกล้าแต่งตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง นะครับ แล้วก็เมื่อได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกแล้วนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลก็จะ กราบบังคมทูล รายชื่อผู้ที่จะได้รับการโปรดเกล้าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ ทูลเกล้าต่อไปนะครับ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ ทั้งนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีทุกกระทรวง ก็เรียกว่ารัฐบาลทั้งชุดรัฐบาลใหม่นั่นแหละครับ ทั้งคณะก็จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนทำหน้าที่รัฐบาลต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อให้นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐบาลทั้งชุด แถลง นโยบายต่อรัฐสภากันต่อไป หลังจากนั้นจึงจะเข้าทำงานนะครับ นี่ก็คือขั้นตอน ของรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ที่จะเข้าบริหารประเทศชาติต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือต่อไปจะไม่มี นโยบายแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจ จะไม่มีนโยบายแจกเงินหมื่นดิจิทัลแล้วนะครับ เป็นอันว่าและเป็นอันว่าที่เราลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้นั้นก็จะ ไม่ได้เงินแล้วนะครับ เพราะว่า นโยบายแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจ นโยบายเงินหมื่นดิจิทัลเนี่ยเป็นนโยบายของพรรค พรรคเพื่อไทย เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วนะครับ นโยบายนี้ก็จบลงไป เพราะว่า นโยบายของรัฐบาลชุดใหม่จะมีอะไรบ้างนั้น ก็ต้องรอฟัง การแถลงนโยบายต่อรัฐสภากันต่อไปในโอกาสต่อไปนะครับ เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจจบครับ ไม่มีการแจกต่อไปแล้วนะครับ และพี่น้องชาวนาก็ถามมาว่าไอ้ไร่ละพันนี่ คนที่ยังไม่ได้เงินจะยังได้ไหม ตอบครับได้ครับได้ เพราะว่ารัฐบาลชุดเก่าโดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไว้แล้ว โดยคอรอมอได้อนุมัติไว้แล้ว สิ่งใดที่คอรอมออนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการเอาไว้แล้ว สิ่งนั้นยังได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพัน ไม่ต้องตกใจได้แน่นอนได้ต่อไปนะครับ ไร่ละพันยังได้นะครับ มีพี่น้องที่ถือบัตรไม่ใช่ถือบัตรมีพี่น้องที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็ถามมาเหมือนกันว่าบัตรคนจนมีต่อไปไหมยังจะได้เงินต่อไปไหมนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปรูดซื้อสินค้าตามร้านค้านี่ยังมีต่อไปไหมคำตอบครับมีต่อไปครับเพราะว่าเรื่องบัตรคนจนเรื่องสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่ มีการออกกฎหมายไว้แล้วไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องดำเนินเรื่องนี้ต่อไปตามกฎหมายนะครับ บัตรคนจนนี่มีกฎหมายนะครับหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วกฎหมายการจัดสวัสดิการนะทำนองนี้นะครับมีมีพรบไว้แล้วเพราะเพราะนั้นบัตรคนจนไม่เกี่ยวกับรัฐบาลใหม่หรือเก่าครับใครมาเป็นรัฐบาลต้องดำเนินนโยบายบัตรคนจนทั้งนั้นนะครับก็บัตรคนจนมีต่อไปนะครับเอาละครับ ค่ำคืนวันนี้พูดคุยไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพรุ่งนี้วันที่หกกันยายนสองห้าหกแปดมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ก็จะนำมาพูดมาคุยกันอย่างนี้ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ห้ากันยายนสองห้าหกแปดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ